สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็จิ สองพันสิบแปด นำทุกท่านไปที่สนามปาร์คเดอแปรน กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับ ชมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่ม เป็นเกมในกลุ่ม C นัดที่ สาม นะครับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงหรือ เปแอสเช นะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนาโปลี ตอนนี้นักเตะทั้งสองทีมก็ลงสู่สนามแล้วนะครับ สองนัดแรกนี่ จ่าฝูงเป็นนาโปลีนะครับ มีสี่คะแนน หลังจากที่ นัดที่แล้วนี่เล่นในบ้านตัวเองเอาชนะลิเวอร์พูลได้นะครับ ในขณะเดียวกันปารีสแซงต์แชร์กแมงเองก็ เกมที่แล้วก็ถล่มเลสตาเบลเกตได้นะครับ ตอนนี้ที่หนึ่งคือนาโปลีนะครับ เป็นจ่าฝูงของกลุ่มที่สองเป็น ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ วันนี้ใครชนะก็จะขึ้นเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนะครับ อ่าครับ เดี๋ยวเรามาดู รายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงของฝั่ง เจ้าถิ่นก่อนนะครับ ปารีสแซงต์แชร์กแมง มีจิติบุฟฟอนเป็นผู้รักษาประตูแผงหลังก็จะมีเทียโกซิลบา มากิยอส พุทซาวา ดานนี่ อัลเวส ตรงกลาง เวอร์รติ เดสเลอร์ ลาบิโอต และหน้าเป้าเป็นเนมาร์ คาวานี่ และคิรันเอ็มบัปเป้ ส่วนนาโปลีครับ ผู้รักษาประตูเป็น คาเนซิส แผงหลัง คูลิบาลี อาบิโอ คูลอม ไฮซาร์ ตรงกลาง มัสคิโอ มิคัมซิก อารัน หน้าเป้าจะเป็นอินซิเย่ โคเซ่ คาเรคอน และเดวิด เมอร์เทนส์นะครับ เกมเริ่ม เก้าสิบ นาที ดูว่า ใครจะเก็บ สาม แต้มได้ในเกมนี้ เอาละครับ มาดูฝั่งของ เปแอสเช ลาวิโอเปิดไปก็เข้ามือทางด้านไคนิซิสนะครับ เพื่อออกมาที่ไฮซัส อารัน ขวาที่คายคอน ไฮซัส ไฮคอน ไฮซัสอีกครั้ง ไฮคอน เปิดมาแล้วไป ถึงเอาทิโกซิบาแต่เป็นเมอร์เทนเข้าทางเมอร์เทนอ่ะครับเมอร์เทนแล้วได้สายโอ้โหหลุดกรอบครับมาหลุดเสาสองออกไปนิดเดียวครับ โอกาสทองของทางนาโปลี จังหวะที่เทียโกซิลบาเคลียร์บอลไม่ขาดครับแล้ว คือ เมอร์เทนก็อยู่ตรงนั้นพอดีแหละครับ เกือบไปครับทางด้าน เปแอสเช และติให้มาเดสเลอร์ ราบิโอ เอ็มบัปเป้ ออกขวาที่เดนิเอลเวส เดสเลอร์ไหลต่อที่เนมา เนมาจ่ายไปติดอ้าวเด็กซ์เลอร์เก็บได้เด็กซ์เลอร์ติด ทางด้านอาบิโอ เป็นบอลของเปแอสเชนะครับเวลติให้มาที่ราบิโอ เนมา ราบิโออืมเอาอืมเด็กซ์เลอร์เด็กซ์เลอร์ ออกขวามาเป็นเอ็มบัปเป้แต่ว่าติดกรัม ราบิโอราบิโอก็มากรัมดักได้ได้อ่าละครับอินซีเย่ อินซีเย่ ให้มาไม่ผ่านครับ เนมา เนมาเนมาออกขวาเป็นทางด้านเอ็มบัปเป้โอ้โห ปัดออกมาได้ครับ ทางด้านคานิสิตแล้วโยนมาอีกทีก็ โดนโผล่มา อารัน มาที่คายากอน เอริกฮัมซิก ฮัมซิก มาสคิลออกซ้ายติดเดนิเอลเวส เดสเลอร์ ราโบด เดสเลอร์ออกซ้ายเนมาเนมาชิปชิปมาให้ ไม่ถึงเอดิสันคาวานี่แล้วราบิโอติดบล็อกบอลออกข้าง น่าจะเป็นลูกเตะมุมของทางด้านเปแอสเชแล้วครับ จังหวะต่อเกมขึ้นมานี่ครับโดนดักก่อนทางด้านคูเลบารีดักไม่ได้ครับเกือบถึงทางด้านเอดิสันคาวานี่ ผลการต่อครับจากลูกเตะมุมของเปแอสเชโดยเนมา เนมาเปิดเปิดเสาสอง โดนเคลียร์ที่ออกมาได้ เทโกซิวาให้ที่ราบิโอติดคูลิบารี อารันอ้าวราบิโอ ได้ราบิโอเปิดติดอารันบอลฉลับมาฉลับมาที่เนมาโอ้โหแต่ล้ำหน้าไปแล้วครับ น่าจะล้ำหน้า โอ้โหนิดเดียวอ่าเกือบไปครับ ถึงไม่ล้ำก็ติดเซฟทางด้าน คานิสิตอยู่ดีแหละครับ คูลิบารี มอคิวอารันขึ้นกลับไปที่คานิซิส อารัน ออกขวาที่ไฮซัส ไฮคอนไฮซัส ไฮซัส ติดเวอรัตติมาช่วยแต่ยังได้เมอร์เทสเมอร์เทสติดเวอรัตติครับจ่ายไม่ผ่าน แล้วเปเชจะสวนเนมาให้แต่ว่าเลิกไปถึงคูริบารี แคนิซิส อาร์ บี โอ อ้าวไปฟาวครับทางด้านเอดิสันคาวานี่ บอลออกจากเท้าไปแล้วครับเข้าไม่ทันครับคาวานี่ ฟรีคิกของนาโปลีครับ อาร์ บี โอ สั้นๆกับ มาเคล ไฮซาร์เกี่ยวไปที่ อาร์ บี โอ อารันออกขวาที่ไฮซาร์ ไฮซาร์ไหลต่อที่เมอร์เทนส์อาครับเมอร์เทนด้วยขวา <laughs> ปัดได้ครับทางด้าน บุฟฟอนเป็นลูกเตะมุมของนาโปลีแหละครับ ตั้งใจยิงที่เสาแรกครับ ถือว่าได้จบครับทางด้านนาโปลี ลุ้นลูกเตะมุมต่อครับ ลูกเตะมุมของนาโปลีโดยอินซีเย่ อินซีเย่เปิดมาเข้ามือบุฟฟอนแล้วครับ ครึ่งชั่วโมงแรกผ่านครับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงกับนาโปลียังศูนย์ศูนย์ วารติออกขวาเอปาเป้ไหลคาวานี่ ออกขวาครับเอปาเป้หลอกแล้วไม่ได้ครับวารติยังได้วารติ แล้วเอปาเป้เกี่ยวได้เด็กซ์เลอร์ไหลให้ที่เนมา <laughs> ปัดได้ครับทางด้านโคส คายเนซิตแฮด บอลยังเป็นของเปแอสเชอยู่แล้วครับเด็กซ์เลอร์ ราบิโอต ออกขวาที่เอปาเป้ติดบล็อกอ้าวฮัมซิกให้มาที่คายกอน คายกอน ก็ถือว่า แต่ละทั้งสองทีมนี่บุกไปแดนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็ถือว่าได้จบทั้งคู่นะครับเอาโอ้โหมาคิยอสอ่าเกือบเสียท่าครับโอ้โห เอปาเป้ เอปาเป้วางวางไปแล้วคาวานี่ไม่ถึงแล้วครับ อาร์ บี โอ เคลให้อารัน ออกซ้ายมาที่กุลัม ฮัมซิก เมอร์เทนส์ออกซ้ายอินซีเย่ อินซีเย่หนีเอาเวสได้อินซีเย่ไปได้ครับอินซีเย่อินซีเย่เลือกอินซีเย่ติดราบิโอตครับ ราบิโอตวางมาคาวานี่ออกขวาเอาครับเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้เหมือนจะรอเพื่อนหรือเปล่าเอ็มบัปเป้ แล้วไหลไหลทะลุมาที่คาวานี่มาแต่ว่า ทิศทางได้แต่น้ำหนักมันเบาครับ คานิสิตรับสบาย แล้วก็จบครึ่งแรกครับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงกับนาโปลียังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับช่วงนี้เราพักกันครู่ครับ ชมครึ่งหลังกันต่อครับ ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สามเป็นเกมในกลุ่ม C นะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงกับนาโปลียัง ศูนย์ศูนย์ กันอยู่ ไอคอนไอคอนติดไปไม่ได้แด็กเซอร์อ้าวแด็กเซอร์จ่ายแต่ยังมีคุณสวัสดิ์ว่าไอคอนโอ้โห ไม่มีอะไรครับเป็นลูกตั้งเตะจากประตูของ เปแอสเช บุฟฟอนสั้นๆกับเทียโกซิวาวรติคืนที่เทียโกซิวาอีกครั้งวรติ เดสเลอร์ เทียโกซิวาให้เดสเลอร์อีกครั้งวรติ คาวานี่ ออกซ้ายที่เนมาติดบล็อกอย่างได้อยู่ไฮยากอนไฮยากอนขึ้นหลังที่อาร์วีโอ ไฮยากอน สั้นๆอารันไปที่แม็กคิว อืมฮัมซิกจ่ายไปติดเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ไหลให้เอดิสันคาวานี่แต่มีคูลิบารีดักไม่ได้ครับ ไม่ทะลุครับ บอลของนาโปลีโดยมาคิว ไฮยาคอน ให้ที่ไฮซาร์ดไฮซาร์ดไหลต่อเมอร์เทนส์ เมอร์เทนส์ หนีได้เมอร์เทนส์จิ้มจิ้มให้ที่ไฮซาร์ดไฮซาร์ดมีเทียโกซิวาดักไว้ได้ครับฮ่า เป็นบอลของ เปแอสเช ครับเนมาร์ เอดิสันคาวานี่ เอ็มบัปเป้ คิรันเอ็มบัปเป้ออกซ้ายเนมาร์ จิ้มจิ้มมาให้ที่เอดิสันคาวานี่แต่ว่าติดคูลิบารีครับ ก็ยังจบไม่ได้ พุทธาว่า ขึ้นหลังที่มาคิยอส เทโกซิวา พุทธาวา เนมาไหลที่เอดิสันคาวานี่คาวานี่ไหลต่อเดสเลอร์ชิปชิปไปก็โดนคูลิบารีเตะทิ้งออกมา เปเชลุยต่อครับราบิโอโอซัดไกลแหมไม่ตรงกรอบครับ เป็นลูกตั้งเตะจากประตูของนาโปลี แต่ว่า คือ ไปไม่ถึงกรอบเขตโทษครับราบิโอตัดสินใจยิงไกลเลยครับ บอลหลุดเสาแรกครับ มีการเปลี่ยนตัวครับนาโปลีเมื่อสักครู่นี้ ครับเดี๋ยวว่าโดนมาคิวเสียท่าให้กับทางคาวานี่แล้วครับ หนึ่งศูนย์ โอ้โห โอ้ ความผิดพลาดครับโอ้โหโดนเอดิสันคาวานี่ลงโทษทันทีครับคนที่รับผิดชอบ มาคิวรับเต็มเต็มครับ โอ้โห แล้วพอเสียบอลเนี่ยเสียให้ใครไม่เสียไปเสียให้กับเอดิสันคาวานี่ครับมาคิวโอ้โห อ่า อุตส่าห์ประคอง ยันมาครับนาโปลีจนถึงตอนนี้ เสียประตูแล้ว โอ้เหมือนไม่บอลไม่มีอะไรเลยครับนี่ครับ โดนแย่แล้วนี่ครับ แล้วมันคนเดียวครับหลุด ดวลตัวต่อตัวกับทางด้านไคเนซิตก็ไม่เหลือแล้วครับ โอ้โห รับเต็มๆครับ อ่ามาคิว หนึ่งศูนย์ครับเปแอสเชได้ประตูขึ้นนำครับจากเอดิสันคาวานี่ เนมาจิ้มให้มาที่คุสวะอ้าว ยังได้เด็กซ์เลอร์เด็กซ์เลอร์ไหลต่อเอดิสันคาวานี่อื้อหือ น่าจะคลายความกดดันได้มากขึ้นนะครับทางด้านเปแอสเช เวรัตติ มาริออส ให้มาที่ ราบิโอแต่ ติด ฮัมซิกฮัมซิกไหลไปที่ยูเนส ยูเนสไหลไหลมาไม่ถึงเมอร์เทนส์แล้วครับ เก็บได้แถวสองอาครับคาวานี่คาวานี่เลือกอะไรเลือกซ้ายขวาคาวานี่โดนบล็อกก่อนครับ เลือกที่จะเลี้ยงไปเองก่อนครับแม่แต่ว่าโดนดักไม่ได้แต่บอลของเปเชลาบิโอให้ขวา เอปาเป้ ให้มาที่คาวานี่แต่ว่าติดทางด้านอาบิโอยังได้อยู่ คาวานี่มีอาบิโอมาช่วยคาวานี่โอ้คาวานี่ได้ครับอาครับคาวานี่หลุดหลุดมาแล้วคาวานี่คาวานี่ด้วยซ้ายโอ้โหสุดยอดสุดยอดของเอดิสันคาวานี่ครับความสามารถเฉพาะตัวของเขาครับโอ้โหฉีกแนวรับของนาโปลีมาสองคนแล้วยิงได้ครับสองประตูต่อศูนย์โอ้โห ถ้าวันนี้เปเช เก็บสามแต้มได้ Man of the Match น่าจะเป็นของเอดิสันคาวานี่ครับดูครับ ดูแกหนีมาได้ครับโอ้โหทำล้มมาเนราน่าเลยครับโอ้โหแล้วจังหวะยิงเฉียบขาดมากครับ โอ้ต้องยอมครับ หมดสิทธิ์ครับคาเนสิทธิ์ โหแล้วปั่นซ้ายเนี่ยว่า บอลติดไซด้วยนะครับ น่าจะงานเบาขึ้นนะครับทางด้านปารีสแซงต์แชร์กแมง เปลี่ยนนะครับเอา อังเคลดิมาเรีย ลงไปแทนเดสเลอร์แล้วครับ <coughs> สองประตูต่อศูนย์แล้วครับ เหลือสิบห้านาทีสุดท้าย อารัน ไหลมาติดมาคิออส ดิมาเรียออกซ้ายเนมา เนมาติดอาครับคาวานี่ได้อีกแล้ว คาวานี่หนีฟาวแล้วครับโอ้โห อ่า ผู้ตัดสิน แค่เตือนหรือเปล่าอืม ดูกันอีกครั้งคาวานี่นี่ครับโอ้โหทั้ง อาวิโอและไฮซาร์แค่สองคน ถอดถอดเอาอินกูรูลงไปแทนระเบิดแล้วครับ แม่แล้วยิงลูกนี้ไปเข้ามือคานิสิตครับทางด้านอิลิสันคาวานี่ อารัน นาโปลีต้องประตูไข่แตกต้องมาก่อนนะครับ แหมไคคอนก็ไปไม่ได้ วารติ เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ จ่ายติด บอฮัมซิงฮาวิยูเนส มาคิวส์ โกลอม มาคิวให้ที่กูลอมอีกครั้ง ยูเนส ให้ที่เมอร์เทนส์ เมอร์เทนส์ติดไปไม่ผ่าน เป็นบอลของเปเชเอ็มบัปเป้ให้เอ็นกูรู เอ็นกูรูเอ็มบัปเป้ ไหลต่อเป็น เอลิสันคาวานี่ให้มาเนมาเนมาล็อกล็อกแล้วซ้ายไปเข้ามือคานิสิตแล้วครับ ออกบอลมา ก็ดักได้ครับเปเช โอ้เหมือนช็อตเลยนะครับนาโปลีหลังจากที่ เสียประตูแบบไม่คาดคิดนะครับ ฮัมซิก ดูว่าจะทดกี่นาทีทดสี่นาทีฮัมซิกไหลไหลมาที่เมอร์เทนส์บอลยังไม่ออกอ้าวจิ้มออกข้างครับมากิยอส ลูกเตะมุมของนาโปลี เออถ้าได้ประประตูไข่แตกขึ้นมาตอนนี้นี่ก็ไม่แน่นะครับ ฮัมซิก เปิดเปิดมาเสาสองอารันโคกตีไข่แตกเอาแล้วครับนาโปลีตีไข่แตกสำเร็จโอ้โหต้องบอกว่า ยังมีหวังครับกับเวลาที่เหลือ โอ้โหพูดยังไม่ทันขาดคำครับว่า อารันโคกให้นาโปลีตีไข่แตกได้ครับ ฮัมซิกเปิดมาแล้วโอ้โหไม่มีตัวประกบ อารันนะครับดูครับ โอ้ไม่แน่แล้วครับ มามาได้ประตูช่วงท้ายเกมช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับ เพราะว่าเหลืออีกกี่นาที อ่าครับ ทดมาเพียงแค่นาทีเดียว ดิมาเรีย วรัตติ นาโปลีต้องแย่งบอลให้เร็วที่สุดอาครับแล้วก็แย่งได้ ยูเนสให้มาที่เมอร์เทนส์ เมอร์เทนส์ ไหลอาไปติดแต่ยังได้อยู่มาคิว แล้วไม่ทันโอ้โห อาครับก็จบเกม ปารีสแซงต์แชร์แมงเอาชนะนาโปลีได้สองประตูต่อหนึ่งครับต้องบอกว่าเป็นเกมที่ สนุกจริงๆครับ ต้องดูว่า ของจริงจะจบอย่างไร นะครับในคืนวันพุธนี้นะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับผมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับถ้าพากย์ผิดอย่างไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ